เรากลัวว่าลูกหลงอ่ะเข้าใจไหมลูกหลงเพราะว่าอีคาเมเนี่ยมันไม่มีพิกัดอาหารอะไรเลยอีคาเมอ่ะ มันเป็นทหารมันเป็นโจรป่ามันไม่มีพิกัดหาอะไรเลยมันมีอะไรมันก็เอาออกมากดมีอะไรมันก็เอาออกมากดมันก็นะคะ ไอฮุนเซนเนี่ยมันบัญชาการเนี่ย การบัญชาการรบของมันนะมันกดมั่วไปหมดเลยแล้วมันก็ถือแผนที่ที่เราใช้มันถือแผนที่พิกัดที่มันชัดเจนที่สุดแม่งอีตอนที่มันเถียงกับเรามันบอกว่าให้ใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 อีตอนที่มันจะฆ่าเราปรากฏว่ามันเนี่ยบอกว่าให้ใช้แผนที่1 ต่อ 50,000 ไอฮุนเซนตอนนี้กลายเป็นอาชญากรสงครามทั้งสองพ่อลูกแล้วนะตอนนี้อีสองพ่อลูกบ้านเราไม่รู้จะเป็นอาชญากรสงครามด้วยหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ว่าไอฮุนเซนกับไอฮุนมาเน็ตเป็นอาชญากรสงครามแล้วเพราะว่ากองทัพไทยเขาได้มีการทำเรื่องนี้ไปสู่สถาบันต่างๆหมดแล้วค่ะตอนนี้นะคะระดับโลกเขารับทราบหมดแล้วว่ามันเริ่มก่อนมันเปิดก่อนแล้วมันเปิดมาที่บ้านประชาชนมันเปิดมาที่เซเว่นของประชาชนมันเปิดมาที่เขตชุมชนเพราะฉะนั้นการแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผิดสนธิสัญญาเจนีวาและนอกจากเรื่องเกี่ยวกับระบุยเนี่ยก็เป็นการผิดสนธิสัญญาออตโตวาด้วยสองสนธิสัญญานี้มันเป็นสากลดังนั้นมันเปิดมาแสดงว่ามันเป็นอาชญากรสงครามทั้งสองพ่อลูกฮุนมานินและฮุนซินโอเคนะคะตระกูลฮุนเส้นเนี่ยมันเป็นอาชญากรสงครามแล้วตอนนี้มันถึงหนีไปที่เกาหลีใต้ ประกาศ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 นะประกาศเมียทหารขแมร์มึงลากผัวมึงออกจากป่าได้แล้วเมียทหารขแมร์มึงโทรศัพท์หาผัวมึงลากผัวมึงออกจากป่าก่อนที่ผัวมึงจะเป็นศพซะก่อนมึงลากผัวมึงออกจากป่าไปเดี๋ยวนี้เพราะว่าตอนนี้ผู้นำประเทศมึงหนีไปที่เกาหลีใต้แล้ว แล้วทหารบ้านกูยังไม่หยุดค่ะทหารบ้านกูไม่สนใจรัฐบาลรัฐบาลอ่อนปวกเปียกเขาไม่สนใจแล้วตอนนี้ทำไมล่ะถ้าเกิดสนใจมันก็กลายเป็นนั่งหัวกันนะดิตอนนี้ชีวิตประชาชนเนี่ยหาไม่ไปแล้ว11ศพเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่หัวแล้วไม่หัวไม่มีการหัวถ้าเกิดอีสองตระกูลฮุนกับตระกูลจินมึงทะเลาะกันมึงยังไม่จบนะมึงก็ไปตบกันเอาเองก็แล้วกันไม่ใช่มาใช้กำลังทหารแล้วก็ใช้ประเทศชาติและประชาชนชีวิตประชาชนแบบนี้ ถ้าเกิดมึงจะตบกันเองมึงไปตบกันเองเลยฮะระหว่างอีพจแมนกับอีบุญลานีเนี่ยมึงไปตบกันเองเลยไปมึงไปตบกันเองไปมึงไปเลยไปมึงไปตบกันเองมึงไม่ใช่เอาประเทศชาติไปเป็นเหยื่อแบบนี้ฮะ ไปไปไปอีพจแมนมึงไปไปไป ไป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  ไปอิสเลอป้าบอิสเลอป้าบหน้าเขียงหน้าเหลี่ยมอิสเลอป้าบหน้าเหลี่ยม อีหน้าเหลี่ยม อีเสลอป้าบหน้าเหลี่ยมมึงไปเลยมึงไปตบกันเอาเองเลยมึงอย่าเอาประชาชนและประเทศชาติของกูเนี่ยไปเป็นหนอนรองบอล ขอไฟหน่อยน้องขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย อย่าเอาประชาชนและประเทศชาติกูเป็นหนอนรองบอลพอพอพอมึง มึงไม่ต้องมานั่งสั่งทหารกูหรอกมึงไม่ต้องมานั่งสั่งทหารทหารเขารู้สี่เขารู้แปดเขาดูที่รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นผู้สั่งทหารเองพวกมึงจะมาสั่งซ้ายสั่งขวาสั่งหน้าสั่งหลังได้ไงแม้อีหา สั่งบอกให้หยุดให้หยุดสังหารขแมให้หยุดสังหารขแมมึงอยากให้มึงสั่งได้แค่นี้อีหามันสังหารประชาชนไทยไปแล้วมึงมันมาอยู่บอกให้มันหยุดได้ยังไงบอกให้หยุดสังหารขแมได้ยังไงการขแมโคตรพ่อโคตรแม่มึงแล้วไง อีหามึงนี่ ไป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 มึงไปไกลๆส้นตีนกูเลย ฮะ อีรัฐมนตรีวัฒนธรรมมึงไปโพสแข่งกับอีอ๋อมสกายใจนุ่นไปฮะอีขึงตึงอ่ะแหมแต่งตั้งอีขึงตึงใส่กางเกงอีบิกินี่ แหวกฝีแหวกขาแม่งตั้งมาเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอุ้ยอีซึงตึง อีง่าวขนาดจะตั้งใครมึงยังไม่รู้เลยว่าควรจะตั้งมันหรือไม่ควรตั้งถ้าเกิดมึงตั้งอีอ๋อมสกาวจิตเนี่ยนะไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมึงก็นะคะสิ้นคิดแล้วอี กูมึงไม่รู้จะด่ายังไงวะอีสิ้นคิด แหมอีสกาวจิตสกาวจอดนั่นน่ะแหม เหลืออีกนิดนึงเนี่ย ใส่บิกินี่ขึงตึง ยังกระสักพานแขวนเสือกตั้งไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีวัฒนธรรมคงมีวัฒนธรรมมากมีอารยะมากอะเนาะคงมีวัฒนธรรมมากใช่ไหมอีสกาวจิตนั่นน่ะ อีพวกนี้ต้องให้กูด่า ปัญญามีแม่งไม่รู้จักใช้ อีห่า เป็นไงตอนนี้เนี่ย ได้ข่าวว่ารัฐมนตรีวัฒนธรรมคนใหม่เข้ามาแล้วเหรอ หมายถึงตุ้งติ้งหมายถึงอิสกาวจิตไงทำตัวเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมแล้วตอนนี้มึงรู้ยัง สวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาของดร.มัลลิกาแล้วก็เดี๋ยวฉันจะปิดไลฟ์แล้วนะฉันเปิดมาแป๊บเดียวให้กำลังใจพี่น้องประชาชนให้กำลังใจทุกๆคนอย่าเพิ่งนะคะตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกันก่อนคนไทยช่วยกันเองตอนนี้คนไทยช่วยกันเองทำไมล่ะรัฐบาลมันยังช่วยตัวเองไม่รอดเลยตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าจะพ้นอาชญากรสงครามหรือเปล่าทั้งสองพ่อลูกเนี่ยหมายถึงสองพ่อลูกประเทศไทยสองพ่อลูกที่ประเทศเขมรแล้วก็สองพ่อลูกประเทศไทยด้วย ทำไมล่ะอย่าให้กูจับไตได้นะว่าพวกมึงสี่พ่อลูกเนี่ยมันหัวกันน่ะอย่าให้กูจับไตได้นะอย่าให้กูจับไตได้นะอย่าให้กูจับไตได้นะอย่าให้กูจับไตได้แล้วก็อย่าให้กูเนี่ยนะคะได้เห็นคลิปของอีวุ้นเส้นที่มันจะปล่อยออกมาล่าสุดนะว่ามึงโทรไปเตรียมอะไรกับมันน่ะ ไปละสหนานาชาติอะไรต่างๆนู่นนี่นั่น UN UNSC หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่มึงตรวจสอบดูให้ดีตรวจสอบโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรต่างๆจากบ้านจันทร์สองผีไปถึงบ้านวุ้น บ้านฮุนมานินด้วยฮุนซินด้วย บ้านไอ้ฮุนซินกับไอ้บ้านจันทร์สองผีมันโทรศัพท์หากันเนี่ยโดยที่มีการล็อบบี้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นก็อีกขแมมันเปิดก่อนใครเป็นไส้ศึกเล่า มึงฟ้องกูมาเลยฮะไอ้จันสองผีมึงฟ้องกูมาเลยเดี๋ยวกูจะไปขึ้นไปไต่สวนในชั้นศาลเองว่ากูเนี่ยเป็นคนกล่าวหามึงว่าพวกมึงเป็นไส้ศึก หาพวกมึงเป็นไส้ศึกจนกระทั่งประชาชนตุยเนี่ยหาพวกมึงเป็นไส้ศึกทำไมล่ะเอา5 โมง6 โมง7 โมงเนี่ยนะถ้าเกิดไม่มีไส้ศึกเนี่ยฮะไอ้ขนาดไอ้คาแมเนี่ยนะมันจะลุกขึ้นมาตุลีบุยไปทำให้ประชาชนเสียชีวิตได้ยังไงกัน ฮะ ใครเป็นไส้ศึกมึงบอกมาอีหน้าเหลี่ยมทั้งหลายมึง มันรู้อยู่แล้วว่า F16 ของเราเนี่ย15 นาที ถึงคฤหาสน์ของบุญลานีมันก็เลยหนีไปที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วตอนเนี้ย มันหนีไปเกาหลีใต้แล้ว มึงไม่หยุดนะมึงไม่หยุดถึงบ้านบุรณีแน่มึงไม่หยุดนะถึงบ้านบุรณีแน่ แหมมึงเอาประเทศชาติเนี่ยเป็นสนามประลองฝีมือมึงเอาประเทศชาติเป็นหนอนบองบ่อนมึงเอาเนี่ยชีวิตประชาชนเนี่ย นะเป็นสิ่งที่จะมานั่งต่อรองกันระหว่างพวกมึงสองตระกูลอีชั่ว อีระยำ อีระยำ นะ นาทีนี้ไม่ใช่เวลาเจรจาหาพ่อมึงแล้วตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นประธานอาเซียนที่ปรึกษาประธานอาเซียนอย่างพ่อมึงก็เจรจาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะตอนนี้ทำไมล่ะเอาตอนนี้ในเมื่อมันยังไม่ได้ยกธงขาวเลยถ้าเกิดมึงเจรจาก็แปลว่ามึงแพ้ไอ้ควายคนที่จะต้องเรียกร้องการเจรจาคือคนที่กำลังจะแพ้มึงเจรจาหาพ่อมึงเหรอเดี๋ยวตบกระบาลปิ้นเลย คนที่เรียกร้องการเจรจาต้องเป็นมันไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเหยียบมันให้จมดินก่อนมันจะได้กำลาบมันไปถึงอีก100 ชาตินู่น คนที่เขาเจรจาคือคนที่กำลังจะแพ้แต่มึงยังไม่ได้แพ้ตอนนี้ทหารมึงชนะอยู่และตอนนี้ทหารเขมรเนี่ยไปแล้ว 1,000 ศพกองอยู่เต็มภูเขาไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นต้องให้มันร้องขอมึงไม่ใช่ไปวิ่งไปเจรจามันเดี๋ยวตบกระบาลปิ้นเลย ฮะอีควายควายไม่เลิกนี่ควายไม่เลิกฮะมึงจะไปนั่งหัวอะไรควายไม่เลิกควายไม่เลิกมึงอย่าไปเสือกมึงอย่าเสือกมึงอย่าเสือกสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานมึงอย่าไปเสือกกับทหารของเขามึงอย่าไปเสือก สถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานอย่าไปเสือกมึงอะไร ไม่ว่าจะเป็นใครมึงหยุดก่อนตอนนี้เนี่ยนะปล่อยให้ทหารเขาทำหน้าที่ทัพบกทัพเรืออากาศผสมทีมกันปล่อยให้เขาจัดการตามยุทธศาสตร์ของกองทัพกันก่อนทำไมล่ะเขาทำให้ประชาชนมึงตายไปตั้ง13ศพตุยไปตั้ง13ศพตุยไปตั้ง13ตุยไปตั้ง13ประชาชนคนไทยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชำระแค้นสะสางให้เรียบร้อยก่อนไม่เช่นนั้นเนี่ยอนาคตเดี๋ยวมันก็มาอีกเดี๋ยวมันก็มาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลงให้ครบทุกฐานของมันก่อน ต้องทำลายให้ครบทุกฐานของมันก่อนมึงอย่ามามั่งเจรจาตอนนี้มันจะมาจะอะไร เรากำลังได้เปรียบเรากำลังจะชนะมันเพราะฉะนั้น มันจะมานั่งร้องขอการเจรจาหาพ่อมึงเหรอตอนเนี้ย คนที่เรียกร้องขอการเจรจาหรือคนที่จะต้องยกธงขาวคือมันไม่ใช่เรา ตอนนี้มึงสงบเงียมเจียมปากเลยตอนนี้มึงจะหนีตอนนี้ไอ้ฮุนมาเซนตอนนี้ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตไอ้บุญบาลานีมันหนีไปเกาหลีใต้แล้วกูถามว่าไอ้สองพ่อลูกตระกูลจินมึงจะหนีไปไหนก่อนจังหวะนี้มึงต้องเตรียมหนีแล้ว ถ้ามึงไม่อยากจะเข้าคุกเนี่ยกูอยากจะรู้จริงๆอยากให้กูรู้นะว่าพวกมึงอ่ะอาศัยสถานการณ์สงครามตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินเจ็ตแล้วก็หนีเหมือนกันน่ะ มึงกูตีปาหน้าใส่ไว้ก่อนนะแน่เตรียมเครื่องบินเจ็ตออกจากเฮ้ย พวกทหารอากาศแถวดอนเมืองอ่ะไอ้เครื่องบินเจ็ตที่มันจอดไว้อ่ะอย่าให้มันขึ้นนะมันกำลังจะเตรียมหนีอีสองพ่อลูกตระกูลชินน่ะ ใช่ไหมพี่โพ ไอ้สองพ่อลูกตระกูลชินอย่าปล่อยให้มันออกไปนะ เฮ้ยสนามบินดอนเมืองนายท่าอากาศยานมึงอย่าปล่อยให้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของมัน 2,700 ล้านอย่าปล่อยให้มันบินเด็ดขาดนะมันจะอาศัยลูกชลมุนตอนนี้หนีไปทั้งตระกูลเหมือนกัน เข้าใจยังเข้าใจยัง เข้าใจยังเอา กูตีปาหน้าใส่ไว้ก่อนเลยเฮ้ยทุกคนระวังตระกูลจินมันหนีนะมันต้องติดคุกอย่าให้มันหนี กูรู้นะมึงคิดอะไรอ่ะ รู้นะว่ามึงคิดอะไรอ่ะจันสองผี เฮ้ยพ่อจะม้อยพ่อจะม้อยมึงไม่ต้องพาลูกพาหลานมึงหนีหรอก แล้วมึงจะพาหนีมึงเอาลูกเขยไปด้วยนะถ้ามึงไม่เอาลูกเขยไปด้วยระวังลูกเขยมันเอาเมียใหม่แล้วก็ฮุบตระกูลมึงทั้งหมดละมึงระวังละมึง พ่อจะม้อยพ่อจะม้อยมึงขนลูกเขยไปด้วยขนไปให้หมดตระกูลเลยมึงอย่ากูบอกจังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดมึงชุลมุนเนี่ยอาศัยลูกชุลมุนเลยอ่ะเครื่องบินเจ็ตมึงอ่ะ 2,700 ล้านตอนมาเดือนสิงหาตอนนี้ครบรอบแล้ว1 ปีกลับไปได้แล้วไป เธอเชื่อฉันไหมว่าจังหวะนี้ตระกูลจินจะอาศัยลูกชุลมุนหนีเหมือนกับตระกูลฮุนมึงเชื่อกูไหม มึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่าให้สิ่งที่ดร.มัลลิกาคิดเป็นจริงขึ้นมานะอย่านะอย่านะมึงอย่าหนีเด็ดขาดมึงอย่าหนีเด็ดขาด มึงอย่าหนีเด็ดขาดนะอย่าหนีเด็ดขาดนะมึงจะบอกให้คุกเนี่ยนะอีกประมาณเดือน2 เดือนมึงเข้าทั้งพ่อทั้งลูกอยู่แล้วมึงอย่าหนีนะมึง แม่งกูก็ไม่แน่ใจนะนี่บางทีวันก่อนจุดธูป16 ดอกเมื่อวานนี้เองอะถามเจ้าที่บอกว่าเฮ้ยสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงวะในเมื่อขแมมันรู้อยู่แล้วว่ามันเปิดมาเนี่ยมันต้องตุยแน่ๆแต่มันเปิดได้ยังไงวะแสดงว่ามันต้องมีคนหัวกันกับอีขแม และอีกคนในชาติเราอีพวกขายชาติบ้านเรานี่แหละไอ้พวกขายชาติบ้านกูเนี่ยกูไม่รู้เป็นตระกูลไหนแหละไอ้พวกขายชาติบ้านกูนี่แหละไปหัวกับขแมเพื่อให้เกิดการชุลมุนเกิดภาวะสงครามเสร็จแล้วก็เตรียมเครื่องบินเจ็ตหนีไปเพื่อต้องการไม่ให้ติดคุกในเดือนวันที่30 สิงหานี้ไง อีกเดือนเดียวมันจะต้องติดสินแล้วไง ก่อนอีกเดือนเดียวเดือนกับ5 วันเองมันจะติดสินแล้วไงมันก็ต้องมันไม่รู้จะหนีไปทางไหนมันขอศาลหนีไม่ได้ไงมันขอศาลบินไม่ได้ไง นะอย่าให้กูรู้นะว่าพวกมึงเนี่ยนะมาก่อสถานการณ์นี้ขึ้นระหว่างตระกูลสองตระกูลเสร็จแล้วให้ประเทศไทยชุลมุนกับประเทศขแมรประชาชนล้มตุยกันและพวกมึงสองตระกูลจะฉวยจังหวะนี้พาครอบครัวบินหนีกันอ่ะฮะมึงอย่านะอย่าให้กูรู้นะ